สวัสดีครับทุกทุกท่านนะฮะมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลนะฮะ อันนี้ก็เป็นคลิปเก่าที่ค้างอยู่เมื่อวันที่เราไปสำรวจเนาะ นะครับอันนี้คือบ้านหลังแรกนะครับที่ เรานะครับไปสำรวจนะท่านผู้ชมแต่ว่า เราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ทราบได้ชมกันเนาะ นะครับเราไป ดูเบื้องต้น นะครับแล้วก็ประเมินดูเบื้องต้นแล้วนะครับ นะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมหลายๆท่านได้ดู นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านหลังแรกที่เราไปเลยนะฮะ หลังจากไปมอบอาของให้กับบ้านสามพี่น้องนะครับไปเยี่ยมไปยามบ้านสามพี่น้องแล้วก็ไปหลังนี้ต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังดูว่าหลังนี้ทำไม พวกเรา ถึงไม่ถ่ายคลิปแล้วก็ ไม่เข้า เกณฑ์ นะครับที่พวกเรา นะครับได้คิดกันเอาไว้เนาะ ว่าอาจจะไม่ ไม่ผ่านอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปฟังกันนะฮะท่านผู้ชม สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่นะช่องนัยโพธิ ชาแนลนะ ก็สาเหตุที่บ้านของ อ่า คุณแม่หรือว่าคุณ ป้าท่านนี้นะครับ เอ่อ นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ ท่านผู้ชมได้ ได้ทราบพร้อมกันเนาะว่า จริงๆอ่ะหลังจากที่เรากลับมาจาก สำรวจเราว่าจะพากันยืน ครบทุกคนแล้วก็ทำคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับจริงๆเราไปสำรวจมา สามหลังนะฮะ แต่ว่าเรา ถ่ายคลิปแค่หลังเดียวนะฮะท่านผู้ชมหลังนี้สาเหตุที่เราไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า ถ้าเราถ่ายคลิปนะครับมันก็จะกลายเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ก่อนที่เราจะถ่ายคลิป อย่างที่ เอฟ ซี หลายๆท่าน ได้แนะนำมา ก่อนที่จะไปทำบ้านให้ใครให้ประเมิน ดูดีๆแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่ากรองก่อนกรองก่อนว่าเขา เอ่อมีญาติพี่น้องมีอะไรไหมนะครับ เขามีลูกมีหลานมีที่ไร่ที่นาเขาพออยู่พอกินอะไรไหม นะครับมันน่าช่วยเหลือหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวก็จะเล่าประวัตินะคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ คุณป้าบ้านหลังนี้เนี่ย แก ได้อาศัยอยู่กับพี่ชายนะครับ ได้อาศัยอยู่กับพี่ชาย แล้วก็พี่ชายแกก็มีเมีย นะครับว่าง่ายๆบ้านหลังนี้อยู่กันสามคนนะครับ อยู่กันสามคนบ้านก็ ไม่ไม่ถือว่าดีมากเท่าไหร่หรอกนะครับ นะ แต่ว่าหลังคาไม่ได้รั่วเนาะหลังคาไม่ได้รั่วบ้านเนี่ยใหญ่เท่าเท่ากับบ้านของเยนางหลังเดิมที่ก่อนที่เราจะไปช่วยนั่นแหละ บ้านประมาณนั้นแต่ว่าหลังคาไม่ได้รั่วไม่ได้ผุไม่ได้อะไร นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยจะไม่มีประตูนะครับห้องน้ำไม่มีประตูเอา เหมือนห้องน้ำบ้านยายนางนะครับก็คือเอาผ้าใบ เอาสังกะสีเก่าที่เป็นรูจงโปงเจงเปงมาแอมใส่ ส่วนหลังคาไม่มีนะครับ หลังคาห้องน้ำไม่มีแล้วก็ ระบบน้ำอะไรในห้องน้ำก็ไม่มีเป็นการตักน้ำใส่เข้าไปเอา นะครับอันนี้คือในส่วนของ จุดที่เป็นน่าสงสาร นะครับ ก็เลยสอบถามนะครับ คุณป้าแล้วก็ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ สรุปนะครับ คุณป้าท่านนี้นะครับมีลูกอยู่สามคนนะ ลูกได้ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ลูกไปทำงานที่กรุงเทพ นะครับ แล้วก็ คุณป้ามีอาชีพ นะเก็บขวดเก็บ เอ่ออะไรต่างๆขายนะฮะทุกท่านเก็บขวดไปซื้อของเก่าอะไรมาขาย นะคุณยายจะมี อ่ารถ เอ่อจักรยานสามล้อนะฮะจักรยานคล้ายๆซาเล้งนะฮะ ในการตระเวนหาเก็บขวดหาเก็บเศษอะไรต่างๆขาย นะแกไปซื้อนะฮะแกไปซื้อเศษขาย นะท่านผู้ชมได้มา อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ สองสามร้อย บาทนะครับ อาทิตย์ละอาทิตย์ละนะ สองสามร้อย บาทต่ออาทิตย์ นะครับแล้วก็ น่าจะมีเงินน่าจะเป็นเงินคนแก่หรือว่าอะไรนี่แหละนะครับ แล้วในส่วนของ ข้าวสาร อาหารที่แกกินน่ะแกบอกว่าพอมีกินอยู่ นะครับแกมีที่อยู่หกไร่ ซึ่งที่ที่แกมีหกไร่เนี่ยแกไม่ได้ทำนา แกปล่อยให้คนอื่นทำแล้วเก็บค่าเช่า นะครับเก็บค่าเช่าก็คือเก็บเป็นข้าวนั่นแหละนะขอเป็นข้าวมาแทน ในการ ยืมทำนา ในที่ของแกนะครับ นะสรุปก็คือแกเนี่ยข้าวแกมีกิน แล้วกินตลอด เอ่อทั้งปี ชนปีชนปีได้นะครับ นะครับ อันนี้คือเราก็สอบถามเบื้องต้นคร่าวๆนะฮะ โดยประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะถ่ายคลิป นะครับ ทีมงานเสียงส่วนใหญ่บอกว่าไม่อย่าเพิ่งถ่าย นะครับ ผมก็โอเคไม่ถ่ายก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาเล่าเอา แบบถ่ายแต่รูป เมื่อสักครู่นี่แหละ ตอนที่มอบของหลังจากที่เราไปสำรวจแล้วมัน เขาเรียกอะไรมันไม่ผ่านนะครับ มันไม่ผ่านตาม เกณฑ์ที่เรา ตั้งเอาไว้นะฮะ มันก็ไม่ได้มีเกณฑ์อะไรมากมายหรอกที่เราตั้งเอาไว้ เพียงแต่ว่าคุณยายแก ยังสามารถหาอยู่หากินได้อยู่ แต่แกก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนะครับ ไม่ได้เดือดร้อนน่าจะเป็นแค่ห้องน้ำไม่มีประตูไม่มีหลังคาเท่านั้นแหละนะครับ แต่แต่ผมถามว่าเอ้าแล้วเข้ายังไงก็เข้าได้ พอเวลาเราเข้าก็ไม่มีใครมาแอบดูแกบอกงี้ ครับแสดงว่าแกไม่ได้ เอ่อเดือดร้อน ไปไหน ไปยามบ่ เออ ไปเลย เดี๋ยวไป ใส่บาตร ที่บ่าวชวนไปยาม กับดัก กบนะฮะท่านผู้ชม นะก็ เบื้องต้นนะบ้านหลังแรกนะทุกคนคิดว่ามันไม่ ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยตัดสินใจ นะครับ เอ่อไม่ถ่ายคลิปไม่ลงคลิปให้ ให้ดูเนาะเพราะว่าแค่เราประเมินเบื้องต้นมันก็ไม่ผ่านแล้วนะก็เลยมานั่งเล่าให้ เอฟ ซี ได้ได้ฟังเอา นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาคนที่เขาเดือดร้อนจริงๆ ตามที่ เอฟ ซี หลายๆท่านแนะนำ นะครับ คือการที่เราจะช่วยใครเราต้องช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆ คนที่เขานะครับทำมาหากิน คนที่เขาสู้ชีวิต คนที่เขาแบบ เอ่อ มันมันสุดกว่านี้จริงอะนะครับ อันนี้เขาก็สู้ชีวิตอยู่แหละนะครับ เขาก็ลำบากอยู่แต่อาจจะ อาจจะพอเลี้ยง อาจจะพอมีอยู่มีกิน อาจจะพอ อยู่ได้ นะครับ นะก็ ก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะครับ บ้านหลังแรกนะครับ เดี๋ยวหลังที่สองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปเนาะ นะครับหลังที่สองก็มี นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ